ชุมชนเจอสภาพดินเสื่อมโทรมนะครับ ก็เลยผมมีแนวคิดว่า เราต้อง ทำผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายช่วงที่ยางพาราราคาตกต่ำ อยากช่วย เกษตรกร ผู้ปลูกยางพารานะครับลด ลดค่าใช้จ่ายในการ ซื้อปุ๋ยเคมี
จากปัญหาราคายางพาราตกต่ำ และสภาพดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ เนื่องมาจากการใช้ปุ๋ยเคมีเป็นระยะเวลายาวนาน ทำให้ดินเสื่อมโทรม เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราบ้านเอราวัณ จึงมีการรวมกลุ่มเพื่อแก้ปัญหาการเกษตรของตนเอง เป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ กยท.บ้านเอราวัณ โดยการยางแห่งประเทศไทย สำนักงานเกษตรอำเภอเอราวัณ สำนักงานเกษตรจังหวัด และหน่วยงานต่างๆในจังหวัดเลย ได้เข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตปุ๋ยหมักใช้เอง เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมี และจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ กยท.บ้านเอราวัณ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตร โดยเข้ามา ร่วมจัดตั้งกลุ่ม เป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ต่อมาสำนักงานเกษตรอำเภอเอราวัณ ได้มีโครงการเข้ามาสนับสนุนคือโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง โครงการเสริมสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรรายย่อยผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ เราจะเน้นการผลิตปุ๋ยให้มีคุณภาพ ให้แก่เกษตรกรและสมาชิกทั่วไป ให้ ได้ใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพ กับพืชเช่น ยางพารา อ้อยมันสำปะหลังและพืชทั่วไป เราจะผลิตตามออเดอร์คำสั่งซื้อของสมาชิก เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ และทางกลุ่ม มีการปันผลให้กับสมาชิก ในการทำกิจกรรม กับกลุ่มอีกทางหนึ่ง
ก็ส่วนมากเขาก็ได้มาประสานแล้วก็ ทำเป็นโครงการมาขอทางเทศบาล แต่โดยโดยโดยหน้าที่เราแล้วเราก็ต้องส่งเสริมกลุ่มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเห็นกลุ่มนี้นะเขาทำจริงเขามีกิจกรรมจริง แล้วก็ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะ เราไปดูแล้วว่าเขาไม่มีสถานที่ที่จะต้องทำ เออเราให้อาคารให้ลานตาก นะครับ แล้วก็เราก็ยัง ยังมีแนวทางต่อยอดว่าเออถ้าเกิดว่าขาดเหลืออะไรเนี่ยท้องถิ่นพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับ มีผลผลิตมีกิจกรรมมีกรรมการที่แข็งแรงนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะให้เกษตรกรพื้นที่เขา ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้คือเขาผลิตปุ๋ยเองทำเองใช้เอง ก็คิดว่าดีนะครับดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อชุมชนต่อสังคม
ค่ะสำหรับการส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในระดับอำเภอนี้นะคะ ก็จะมีการประเมินศักยภาพของกลุ่มนะคะ ซึ่งก็จะมีระดับดีปานกลางแล้วก็ปรับปรุง สำหรับกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพบ้านกยทบ้านเอราวัณนี้นะคะ ก็จะได้รับการประเมินในระดับดี ซึ่งก็ผ่านการประเมินในระดับจังหวัดแล้วนะคะ ในการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้นะคะ ก็จะมีความเข้มแข็ง มีความสามัคคี แล้วก็มีความโปร่งใสนะคะ สมาชิกก็ร่วมมือร่วมใจที่จะผลิตปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็จะเป็นการเพิ่ม รายได้ แล้วก็ลดรายจ่ายให้กับเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งค่ะ
สำหรับกลุ่มนี้นะคะ ทางกยทก็ได้เข้ามาสนับสนุนโครงการห่วงโซ่อาหารนะคะ เป็นการผลิตพืชผักปลอดสารพิษ แล้วก็มีการผลิตกล้าไม้เพื่อแจกให้กับสมาชิกไปปลูกนะคะ นอกจากนี้ก็มีการสนับสนุนเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม ก็ยกตัวอย่างเช่นเป็น ตาชั่งขนาด หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะ แล้วก็เป็นพาเลตพลาสติก เพื่อเพื่อนำไปวางยางเครปของกลุ่มนะคะ นอกจากนี้กลุ่มก็มีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดี เพื่อ เพื่อจำหน่ายให้กับสมาชิก แล้วก็เกษตรกรทั่วไปที่ให้ความสนใจนะคะ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะคะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ ข้อที่หนึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย ต่างๆ เช่น ภาครัฐและเอกชน ข้อที่สองได้รับการประเมินศักยภาพระดับดี เพื่อเพิ่มศักยภาพของกลุ่ม เช่น การพัฒนาสูตรปุ๋ย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การตลาด และองค์ความรู้ต่างๆ ข้อที่สามใช้วัสดุ ที่เหลือใช้ในชุมชน เช่น มูลวัว แกลบดำ ขี้อ้อย เพื่อที่จะมาทำเป็นปุ๋ยหมัก ข้อที่สี่คือการ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายของสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปค่ะ
จากวิสัยทัศน์ที่ต้องการปรับปรุงคุณภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ กลุ่มจึงมีแนวคิดนำทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาใช้ในการผลิตปุ๋ย เช่นกากอ้อย แกลบดำ มูลสัตว์ มาใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากการใช้ปุ๋ยเคมีเป็นระยะเวลายาวนาน ทำให้ดินเสื่อมโทรม โดยเน้นการผลิตที่มีคุณภาพ มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย ทำงานช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้องค์กรเจริญก้าวหน้า ได้แก่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายผลิต ฝ่ายการตลาด และฝ่ายบัญชี นอกจากนี้ กลุ่มได้มีการประชุมเพื่อสรุปผลและวางแผนการดำเนินงานทุกไตรมาส มีการระดมทุนจากสมาชิก ร่วมกันจัดทำแผนธุรกิจ วางแผนการผลิตปุ๋ย การผลิตยางเคลฟ จัดประชุมสามัญประจำปี เพื่อปันผลคืนกำไรให้สมาชิก มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบ ตรวจสอบได้ การพัฒนาวิสาหกิจชุมชนของกลุ่มนั้น ได้มีการประสานงานกับหน่วยงานภาคีต่างๆ เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน ได้แก่ สำนักงานเกษตรอำเภอเอราวัณ การยางแห่งประเทศไทยสาขาวังสะพุง เทศบาลตำบลผาอินแปลง สำนักงานกองทุนฟื้นฟูจังหวัดเลย สำนักงานเกษตรจังหวัดเลย ซึ่งสินค้าที่ดำเนินการผลิตในปัจจุบัน คือปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ มีเป้าหมายในการพัฒนากิจการคือ การเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน พัฒนาคุณภาพสินค้า เพิ่มช่องทางการจำหน่าย และเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยการแปรรูปและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ถือได้ว่าวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ กยท.บ้านเอราวัณ ได้พัฒนากิจการของกลุ่ม ให้เจริญก้าวหน้า มีความเข้มแข็ง เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเอง สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชุมชนอื่นได้
ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต รักษาสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง เฮ้